เพลงนี้ต้องบอกว่าพี่พ่อบ้านเบิ้มนะคะเป็นคนนำมาตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ต้องไปถามกัน
โอ้ย้อนยุคมาก
สักขีเจ้าพระยาเจ้าพระยาจากคุณเบิร์ตธรรมรัตน์
อ๋อ ครับ
กลับเข้ามาต่อนะคะจากที่มีปัญหาเล็กๆน้อย
อ่า ก็ขออภัยครับพอดีผมวางยาไว้
ๆ
เขาวางเซิร์ฟเวอร์ไว้ตรงผมพอดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือปกติถ้าดีเจจัดคนเดียวเนี่ยมันก็มันก็อยู่ที่ทางมันนะครับพอในตากล้องมาปุ๊บนี่เลยฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อยู่พอดีหัวเข่า
คือจริงๆดีเจจัดเองเนี่ยจำได้ใช่ไหมคะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยดีเจลูกเจี๊ยบเนี่ยเคยเตะมันล้มไปหนึ่ง
อ๋อนะครับ
ครั้งหนึ่งมาแล้ว
เมื่อกี้ก็เกือบครับเข่ากระแทกอย่างแรงฮะเซิร์ฟเวอร์เอียงอย่างนี้ตึกตึก
เสร็จแล้วแฮงเลย
แต่แต่ปกติจะผมจะโดนไอ้ปุ่มนี้ปุ่ม eject อะแล้วมันจะดีดไอ้ตัวซีดีออกมา
อืม แล้วก็จะได้ยินเสียงพี่พี่เต่าร้องอ้อย
โอ้ มันพอดีเลยนะ นะครับก็โอเคนะฮะเมื่อกี้ขลุกขลักก็เรื่องเทคนิคนะก็จัดแบบสบายๆแล้วแบบบ้านๆอย่างเรานะก็ไม่ไม่ซีเรียสอะไรนะครับก็ฟังเพลงชิลๆไปเมื่อกี้นะ
บ้านบ้าน คนฟังก็ไม่ซีเรียสนะ
อ่า ทีนี้เข้าสู่เรื่องราวดีกว่านะยังไม่มีคำถามนะครับเรา อ่า วันนี้เอาของมาฝากนะครับก็คือตัวนี้ครับ นี่เลย
ใกล้
ให้ดูใกล้ๆดูแวบๆเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมดูใกล้ๆรู้ไหม ก็ยังไม่รู้อยู่ดี
ๆกล้องถ่ายรูปสีดำ
<laughs> มันตัวเล็กมาก อ่านี่นี่นี่อ่ะเห็นโลโก้ยังแวบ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 
ๆเห็นแล้ว
เห็นไหมครับ เห็นกันชัดไหมเอ่ย
นี่ไม่เห็นนะ
นะสะกดว่า S A M อ่านว่า
แซม
Sam S U N G อ่านว่า
ซัง
ซุงซังนะคนไทยออกซัมซุงนะแต่ว่ารู้สึกที่นู่นเขาจะอ่านซัมซอง
ซัง แซมซุง ซัมซุง
นะสักอย่างนะพอดีไม่ค่อยชำนาญเกาหลีนี่ชำนาญไหม
ก็ไม่ค่อยอ่ะแต่ว่ามีแฟนเป็นเกาหลี
อ่า แต่รู้สึกเขาเลยออกเสียงไม่เหมือนเรานะครับไปบอกเขาซัมซุงนี่เขางงๆนะก็นึกจะแซมซองหรืออะไรสักอย่างนะเอาเอาเป็นว่าเนี่ยนะครับ
แซมซุง
ที่ถือในมือนี้นะครับเป็นรุ่นจริงๆก็ ควรแล้วนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยเพิ่งได้จับตัวเป็นๆนะครับนี่มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เนี่ยอยาก
แกะกล่องแกะกล่อง
แกะกล่องจริงนะมาใหม่เอี่ยมเลยนะครับแกะกล่องครับแล้วก็ แต่แวบแรกที่จับนะ
ค่ะ
คือคือ ความรู้สึกแรกแล้วกันนะจากการที่เปิดกล่องมาแล้วก็หยิบหยิบขึ้นมาเนี่ย
อืม
คือมันหนักกว่าที่คิด เรียกว่าหนักเลยนะครับเนี่ย
หนักใช่
ลองลองถือดูอันนี้กี้ถือ
นิกบอกว่าตรงว่านิกไม่กล้าถืออะ นิกกลัวหล่น
คือคือจับแล้วแมนนะครับแมน แมนมากๆคือ
หนัก
คือจับแล้วมัน firm คือมันรู้สึกว่าเพราะมันเป็นโลหะหมดเลย
มันแน่นมือใช่ไหม
มันมันใช่เป็นโลหะครับ
อืม
คือให้ความรู้สึกที่แข็งแรงนะครับ
อืม
คือแต่ว่า body มันค่อนข้างบางนะถือว่าบางมากถือว่าบางมากผมว่าหล่นมันก็ยัง
แต่ให้หล่นนะ
แข็งแรงระดับหนึ่งเพราะมันเป็นโลหะนะฮะ
แตกไหม อ่าฮะ
คือถ้าเป็นกล้อง อื่นๆมันอาจจะถ้าพลาสติกเนี่ยจับมันจะรู้
นี่เคยทำกล้อง compact หล่นนะ
เหรอ
ที่ที่ถือเนี่ยระดับมือถือเอาร่วงลงไปตกกับซีเมนต์พื้นถนนอะ
อืม ไม่เป็นรอย
เป็นรอย
<laughs> นะครับจะบอกทำไมเลยเขาก็รู้ <laughs> นะครับโอเคทีนี้นี่คือรุ่นอะไรนะครับบางคนถามถามมาแล้วนะครับ ก็ รุ่น อี เอ็กซ์ วัน นะครับ E Elephant X-ray แล้วก็ วันคือหนึ่งนะครับ ก็ดูจากดีไซน์เนี่ยก็แน่นอนครับ จับกลุ่มเรียกว่าอะไรเดีย คนที่จริงจังนะจริงจังกับการถ่ายภาพหน่อยซีเรียสนะครับ ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับ มาชนกับ ชนกับยี่ห้ออื่นอ่ะที่ที่เขาขายขายกันอ่ะ มาสะดุดตาตรงนี้ครับนี่เขียนไว้ตัวเบิ่มเลยนะลองเห็นกันไหมเอ่ย
ดูอ่ะของเรายังไม่ขึ้น
เนี่ย พยายามพยายามเปิดนะครับ นี่ครับเห็นกันไหมเนี่ยไม่เห็นมั้ง อ่ะอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ F เลขที่ออกนะครับ F หนึ่งจุดแปด ครับ ไม่ไม่มีคำเสกอะไรเลยเหรอ ควรจะมีแบบโอ้โห อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อต้องอยากได้ sound effect ใช่ไหม
ต้องไม่ผมไม่ทำงานเลยดีเจ
ทำไมทำไมทำไมไม่ ทำไมไม่บอกกันก่อน
อ่าเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับ
อ่าโอเค
เจอยังเจอยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคนะครับ
เอาเอาฮู้ใช่ไหม
มาช่วยทำไมหากินหน่อย
โอเคโอเค
<laughs> นี่ครับอ่ะหนึ่งสองสาม F หนึ่งจุดแปด ครับ โอ้ เอาดีๆสิดีๆ
โอเค
มันเว็บดีดีเรดิโอต้องดีๆไม่เอา
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
<laughs> นี่เอาดีๆ
เสียงไก่ ไม่เอา
โอเคครับนี่ไม่ช่วยทำมาหากินกันเลยเอาเป็นว่านะครับคือก่อนหน้านี้นะกล้องสไตล์อย่างนี้ของยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาจะประมาณ F สองจุดศูนย์
อืม
นะ สองจุดศูนย์
แต่อันนี้
อันนี้มัน F หนึ่งจุดแปด ครับเสียงแม่ อ่า โอเคอ่ะเป็นแล้วเป็นแล้วใช้ได้ใช้ได้ช่วยทำมาหากิน
เมื่อกี้เขามุกอืม
อ่าโอเคนะครับก็ บางคนถามว่าเอ๊ะมันต่างกันแค่ ศูนย์จุดสอง เองนี่ หนึ่งจุดแปด กับ สองจุดศูนย์แต่จริงๆมันคือประมาณหนึ่ง
อืม
อ่าประมาณครึ่ง stop ครับก็ต่างกันประมาณครึ่ง stop นะ แล้ว F F หนึ่งจุดแปด นี่มันทำไมหรอก็คือ คือมันรูรับแสงมันกว้างครับกว้างนี่มันช่วยหลายอย่างนะครับช่วยเรื่องถ่ายตอนกลางคืน นะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องชัดตื้นได้บ้างนะต้องใช้คำว่าได้บ้างมันก็อาจจะไม่ถึงขนาด
อือหือ
เพราะว่านี้เซ็นเซอร์มันยังเป็นกล้องแบบกล้อง compact อยู่นะครับแต่ว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับ compact นะ
ค่ะ
อยู่ที่หนึ่งส่วน หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วก็ก็เป็นน่าจะตัวใหญ่สุดแล้วแหละของของ compact นะครับ อ่า <coughs> เซนเซอร์ค่อนข้างใหญ่แต่ว่าพิกเซลเขาไม่เยอะ
อือหือ
นะพิกเซลเขาแค่สิบล้านบางคนบอกเอ้ยทำไมพิกเซลไม่เยอะถึงดีล่ะ คือมันดีสำหรับการถ่ายกลางคืนครับ นะคือกล้องแบบเนี้ย เขาเขาดีไซน์มาเลนส์อ่ารูรับแสงกว้างนะครับ เซนเซอร์ขนาดใหญ่ขึ้นแต่พิกเซลไม่เยอะเนี่ยเขาเขาเน้นเรื่องเอาไปถ่ายแล้วกลางคืนแล้วคุมเรื่อง noise
อ๋อ
อ่าให้ noise มันมันเคลียร์หน่อย
ถ้าพิกเซลเยอะปุ๊บ noise ก็จะเยอะใช่ไหม
อ่าโดยธรรมชาติเนี่ยคือถ้าถ้าพื้นที่พื้นที่เท่าเดิมนะเราอัดพิกเซลไปเยอะๆเนี่ยโดยธรรมชาติก็คือมันจะมีเรื่อง
อือหือ อืมอืมอืม
noise เข้ามาเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็ แต่ที่จะแปลกมากสำหรับตัวนี้นะครับ
อะไรคะ
คือหยิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมานี่นี่หนึ่งสองสาม
ปัง
ทาดาเอาเสียงมา
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีโอ้ไม่เดี๋ยวเอาใหม่หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อันนี้ไหมอันนี้ไหม
ดีเจเราวันนี้นะครับได้ ได้ได้ใจมากเลยนะครับอ่ะเอาใหม่ทีหนึ่งสองสาม อ่านะครับนี่ครับนี่คือจอบิดได้ เสียง คือบิดได้แล้วมันดียังไงอ่ะ
ยังไงคะ
ก็ก็มันบิดได้ไง
ถ่ายร้อยสามร้อยหกสิบองศา
อ่ะมันใช่มันหมุนได้ครับนี่ไงถ่ายตัวเองใช่ไหม
ลูกเล่น
เห็นไหม
เห็น
เห็นรูปตัวเองเนี่ยถ่ายเนี่ยเหมือนเป็นคือถ้าเทียบของซัมซุงจริงๆเขามีกล้องแบบไอ้ True View ไง อ่าแล้วเขาต้องใช้สองจอนี่ไม่ต้องจอเดียวเนี่ยแต่บิดมาแต่ทำหน้าที่คล้ายๆ True View ได้นะครับถ่ายตัวเองนะครับเอ่อชึบอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็ก็สะดวกนะครับแล้วก็เป็น อืมผมว่าเป็นกล้องตระกูลนี้ที่มีอันนี้มั้ง ถ้าเทียบกับอย่างพานาพานาก็ก็ไม่มีจอแบบนี้อ๋อมี Canon จี สิบสอง แต่ว่า Canon จี สิบสอง เนี่ยตัวมันจะใหญ่กว่านี้เยอะนะครับมันมันก็เรียกว่าไม่ชนซะทีเดียวนะ แต่ว่าถ้าถ้ามองในแง่บิดจอเนี่ยก็ก็คล้ายๆ จี สิบสอง นะครับแต่ว่ามันจะได้เรื่องความบางคล้ายๆ เอ เอส เก้าห้า อะไรเงี้ย อ่าแต่ว่า จุดจุดเด่นเขาก็คือเนี่ยฮะ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ เขาบอกเหมือนตลกคาเฟ่ โอเคอ่ะ ตลกไปด้วยได้สาระหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ หนึ่งจุดแปด นะครับอ่ะจุดเด่นแล้วจุดเด่นก่อนแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆกล้องมันก็เน้น
ค่ะ อ่า
อ่ามันมันคงไม่เท่ากับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ใหญ่ๆแต่ว่าหลักๆเลย เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็เลนส์เลนส์เป็นเลนส์นี่ครับ Schneider นะครับเลนส์เยอรมันนะ ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเห็นชื่อยี่ห้อก็โอเคนะครับก็คือ เลนส์คุณภาพสูงคุณภาพดีภาพก็น่าจะคมชัดนะครับ
ดีขึ้น
อ่ารูปแสงกว้างถ่ายกลางคืนได้ดีนะครับ noise ต่ำนะครับเพราะว่าพิกเซลไม่ไม่เยอะมากเกินไปนะครับไม่เกินจำเป็นสิบล้านนี่จริงๆขยายได้เยอะ
ครับ อือฮึ
นะแต่ว่ามันจะได้เรื่อง noise นะครับ แล้วก็นี่แฟลช pop up ด้วยหนึ่งสองสาม
สอง เร็วไปไหม
โอเคถูกถูกอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้นะครับมันจะซ่อนอยู่นะฮะต้องต้องกดมันจะมีปุ่มนะกดแล้วก็เด้งมันมานะก็แต่แฟลชนี้คงไม่ได้เป็นจุดเน้นของเขานะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะก็ก็ใช้งาน
อืม อ่าใช่
ทั่วไปนะถ่ายประมาณสักสามเมตรห้าเมตรได้นะครับ แต่จุด ที่น่าจะเป็นตัว สำหรับคนที่ถ่ายเก่งๆเรียกว่าเก่งไหมก็คือคนที่จริงจังนี่แหละ อย่าบอกถ่ายเก่งก็ไม่ใช่ คือคนที่เคยใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ มาเนี่ยน่าจะน่าจะชอบกล้องตัวนี้ก็คือว่า มันมีปรับอะไรได้เยอะครับแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยลองผมลองให้ดูนะครับ ปุ่มหมุนเนี่ยมันมีสองสองปุ่มหลักๆนะครับ
สองปุ่ม
ซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครที่ใช้กล้องใหญ่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ มาก่อนน่าจะเป็นสิ่งที่เราปรับอยู่เป็นประจำนะครับก็คืออันนึงเนี่ยจะคือปรับโหมดนั่นเอง
ค่ะ
นะมีโหมดก็ครบเลยเหมือนกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ก็คือ P A S M F ก็ manual นะครับ
อือหือ
S shutter อะไรเงี้ย A aperture นะครับปรับรูรับแสง P ก็โปรแกรมนะครับ แล้วก็มี Smart Auto นะครับที่ คือไม่ใช่ Auto ธรรมดาแต่มัน Smart ก็คือมันจะ detect scene ให้ด้วยนะครับ แล้วถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยคือปรับตรงนี้เรื่องโหมดนะก็อยู่ของมันอันนึงนะครับคือเขาจะแยกกัน ส่วนอีกอีกอันนึงจะเป็นเรื่อง drive นะครับอีกอีกตัวหมุนอีกอันนึงเนี่ยคือเป็น drive นะฮะ drive คืออะไร drive ก็คือพวกไอ้ถ่ายแบบถ่ายทีละภาพ นะกับถ่าย continue
หลายๆภาพต่อต่อกันปุ๊บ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 
continue ยิงรัวนะครับ แล้วก็มี self timer ด้วย แล้ว self timer ผมชอบนะที่เขาใส่มาให้เลยเนี่ยครับจะเอา self timer แบบสิบวิคุณเลื่อนตรงนี้ได้เลยหรือจะเอาสองวิ
อืม
นะเพราะบางทีบางทีเราแบบจะถ่ายเองหรือถ่ายถ่ายกลางคืนที่เราอยากจะให้ภาพมันนิ่งใช้มันขาตั้งเนี่ย
อือหือ
เราไม่อยากกดให้มันมันสั่นเนี่ยแล้วถ้า self timer สิบนาทีกดทีต้องมานั่งรอสิบเก้ามันเสียเวลานะครับ
แปดเจ็ดหกห้า
นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะต้องไป self timer ต้องไปนั่งเลือกในเมนูก็จะมันก็จะลำบากนะอันนี้เขาทำมาให้เลยจะเอาสิบวิสองวิเลือกตรงนี้เลย แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยนะครับคือตรงนี้ครับ มีเขียนว่า บี เค ที ฮะคุ้นๆไหม ท่านที่ใช้ ท่านที่ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ อยู่น่าจะคุ้นนะครับ บีเค
บีเคที
ทีคือ bracketing ภาษาไทยเรียกว่าถ่ายคล่อม นะฮะคือคือต้องเอามาแล้วก็
ยังไงคะเนี่ย
คล่อมไปแล้วก็ถ่าย อืม
อันนี้นึกไม่ออกเลยอ่ะ
นิก นิกกี้ทำหน้าแบบว่าเหมือนกันจริงๆนะเนี่ยเอาเสียงมา <laughs> ไม่ทันเอาใหม่ถ่ายคล่อมทำอย่างนี้หนึ่งสองสาม อ่านะครับช่วยทำหากินได้นะ ถ่ายคล่อมคือคำว่าคล่อมหมายถึงว่า คือถ่ายพอดีหนึ่งรูป
อืม
นะฮะแต่ว่าไอ้ที่มันพอดีมันอาจจะไม่สวยก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรคล่อมคือพอดีใช่ไหมแล้วรูปที่สองจะถ่ายมืดลงหนึ่งรูปรูปที่สามถ่ายสว่างไปหนึ่งรูป
ค่ะ อืม อ๋อก็แสดงว่า
คือคล่อมลงไปจากไอ้ที่เราต้องการ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วทำไงต่อคะ
อ่าได้สามรูป
อ่าแล้ว
นะ
แล้วไงคะเอามารวมกัน
ไม่ใช่ฮะก็เลือกเอาอันไหนสวยสุด
อ๋อ ก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเอาสามอันมาเฉลี่ย
จะรวมก็ได้แต่คุณต้องไปรวมในโปรแกรมนะอันนี้มันรวมในกล้องไม่ได้นะครับแต่ว่า นักถ่ายภาพเนี่ยจะทราบดีเรื่องถ่ายครอบเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งช็อตอย่างเช่นถ่ายพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเนี่ย คือบางทีเราไม่รู้ว่ารูปเนี่ยต้อง over ถึงจะสวยหรือ under ถึงจะสวยเรามันไม่ทราบนะครับ
อืม อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มันไม่มีสูตรตายตัว พระอาทิตย์ตกคือมันตกแต่ละวันไม่เหมือนกันไง
อืม
ตกแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับแล้วก็
อืม
มันก็ต้องสวยสักรูปหนึ่งถ่ายพอดีถ่ายมืดถ่ายสว่างมันมันก็ต้องสวยสักอันหนึ่งนะประมาณนั้นนะครับหลักการแต่ทีนี้
ค่ะ
ทีแรกเนี่ยผมหยิบมาผมก็เห็น บี เค ที ดีใจมากครับเปิดกดแชะ
ปรากฏว่า
เฮ้ย เนี่ยผมลองให้ดูนะครับ สมมติถ่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวลองถ่ายดีเจตาแนว
อย่านะไม่เอา
ถ่ายดีเจตาแง้วของเรานะครับปิดหน้าไปอ่ะเพื่อจรรยาบรรณไม่อาจเปิดเผยใบหน้าได้เห็นไหมนี่จอบิดได้นี่ข้อดีนะครับล้วงล้วงเข้ามาถ่ายตรงนี้ได้
ถ่ายแล้วยังคะถ่ายแล้วยัง
อ่ะ ที่ต้องการให้ดูคือตรงนี้ อ่ามันช้าหน่อยอ๋อลืมบอกไปนี่มันมันถ่าย RAW ได้ด้วยนะ เมื่อกี้ที่มันช้าเพราะผมถ่ายเป็น RAW ไฟล์อยู่นะนี่ฮะมันขึ้นมานี่ครับ นี่มาเปิด บี เค ที ทีแรกผมตกใจเลยมันโอ้จะเห็นกันไหมเนี่ย
ไม่เห็นเลยมัน
มันออกมาเก้า choice อะครับ ผมตกใจเฮ้ยมันมันถ่ายคอมยังไงออกมาเก้ารูปมาดูอ๋อ
มันเป็น
จริงๆมันเซตได้ครับ บี เค ที ของอันนี้เนี่ยเขาเขาหมายถึงว่า bracketing เนี่ยคือถ้าในแง่ของนักถ่ายภาพทั่วไปเขา bracketing คือเราจะหมายถึงคร่อมแสงอย่างเดียว
ค่ะ
คือคือมืดสว่างอย่างเดียวแต่ทีนี้เขาเขามองว่ามันปรับปรับได้หลายแบบนะครับมันมีคร่อมเรื่องเอฟเฟกต์ นี่ก็คือเอฟเฟกต์ไอ้ตัว art filter เขานะครับก็คือ
อืม negative
อ่าจะเป็น negative ก็ได้เป็นขาวดำเป็นภาพ
อืม
Lomo เป็นอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายแบบ
คือคืออันนี้คือแบบว่าผมยิงแชะเดียวเนี่ยเขามีสไตล์ให้เลือกหลายๆอย่างไงแล้วก็คุณก็เลือกจะให้มันภาพว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือเป็น เป็นเหมือนกับเหมาะสำหรับวัยรุ่น นะวัยรุ่นหน่อยนะครับที่แบบ หรืออาจจะไม่ต้องวัยรุ่นก็ได้ที่ คือเราไม่รู้ว่าภาพเนี้ยออกมาสไตล์มันเป็นยังไงนี่เขาเขาทำเป็น test ให้เราดูเลยเก้าแบบนะแล้วก็เลือกได้นะครับ
ก็จะแบบนั้น
ก็ก็ก็ถือว่า แปลกดีนะแล้วก็จริงๆถ่ายคอมเขาเลือกเลือกได้สองสามแบบนะฮะมีคอมแสงคอมเรื่อง white balance ก็ได้นะครับอะไรหลายๆอย่างที่ที่เราสามารถเล่นได้ แต่ที่สำคัญเนี่ยที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่า
นี่เลยนี่มีคนถามละ
เดี๋ยวเดี๋ยวราคาราคาไว้ก่อนมันไฮไลท์ตอนท้าย
ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงนะ
<laughs> อ่ะเวลาขายของราคาก็พูดตอนสุดท้ายเดี๋ยวปิดการขายตอนตอนจบนะครับ
<laughs>
โอเค
ป่าโด่งเขาใจร้อน
อ่านี่ครับ มี RAW file
รอไฟ
RAW file นี่ผมว่า
รอนี่คือรอหรือว่า รอภาษาอังกฤษ
ทั้งสองอย่าง ภาษาอังกฤษ raw R A W raw แปลว่า
รอ
raw แปลว่า
อย่าทำดิเดี๋ยว
ไม่ใช่เชอรี่เชอรี่จบการแปลนะครับ
<laughs> จะเรียกว่าจบ
อันนี้จบอะไร
อันนี้จบ
อันนี้จบก้อนหิน
ก็ดี
นะครับอ่า ผมเรียกเสียเลยนะเรียกจบก้อนหินเนี่ย ถ้าจบอะไรนะธรณี นะธรณีนี้นี้เป็นพยานนะครับว่าแล้วเนี่ยมุก
พอนี้นี่นี้เป็นพยาน